สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาแล้วครับสำหรับวันนี้ครับมาพบกันฮะเมื่อวานไปรับมาแล้วพี่นะครับ กับอ่าเหรียญกรมหลวงพ่อโสธรนะครับเนี่ยฮะเมื่อวานนะครับนะเพิ่งออกมานะฮะ นะฮะไม่ได้รับสายพี่ๆน้องเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับณที่นี้นะครับ วันนี้เรามาลุยกันพี่นะครับแนวนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับนะครับใครอยากลุ้นนะครับ สามารถลุ้นได้นะครับลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นฮะลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นะฮะถ้าใครอยากนะสนใจก็สามารถปิดเข้ามาได้ครับลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยกันเลยพี่ชายนะครับนะเนี่ยมีสัมมนาคุณยกลังด้วยนะครับเดี๋ยวขอน้องขออนุญาต แกะเลยแล้วกันนะครับนะขออนุญาตตัดภาพไปเลยนะนะฮะทั้งหมดจะมีแค่ห้าสิบองค์นะพี่นะห้าสิบองค์ห้าสิบรายการนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะตัดภาพเลยแล้วกันเนาะ นะโอเคนะครับโอเคนะครับนะตอนนี้ก็นะฮะแกะเรียบร้อยแล้วพี่นะครับนี่ นะครับก็จะเหลืออ่าในลุ้นยี่สิบห้าองค์นะครับหรือใครอยากได้ลุ้นก็ทักมาได้นะพี่นะลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะครับนาเรียงตรงนี้จะแป๊บนะฮะมาเป็นฉากหลังแดงกันครับนะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรเลยครับนี่ฮะ สวยมากนะครับสวยนี่ฮะเดี๋ยวเรามาสัมมนาคุณยกลังก่อนแล้วกันพี่นะฮะ นี่ฮะ สัมมนาคุณยกลัง นะครับก็จะเป็นเหรียญ นี่ฮะ นี่ฮะ แบ็คโรเดียมลายเสือเราพี่นะฮะ นี่ครับมีทั้งหมดห้าสิบรายการนะครับนะ แบ็คโรเดียมลายเสือหรือเปล่าพี่หรือพายทองเอ้ยเขาเรียกพายทองเนาะ นะฮะเขาเรียกว่าแบ็คโรเดียมพายทอง เลขค้นเบอร์ที่สามสี่แปดนะครับเลขค้นเบอร์สามสี่แปดนี้สัมมนาคุณยกลังนะครับ นะฮะสัมมนาคุณยกลังนะฮะผมขอที่อ่า รายการนี้จะไม่มีซ้ำในรุ่นนะฮะรายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยแล้วกันพี่นะสำหรับสัมมนาคุณยกลังนะฮะกล่องไว้สีนี้นะครับนะ นี่ฮะสัมมนาคุณยกลังนะครับนะ โอเคนะครับ มาลุยกันรายการที่หนึ่งรายการลุ้นกันเลยพี่ชายนะครับนะลองเชื่อเลือกที่ชอบเลือกถูกใจกันที่พี่นะชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยครับนะ นี่ฮะ รายการนี้เปิดออกมาฮะ เลขค้นเบอร์สองเจ็ดแปดนะครับสองเจ็ดแปดนะครับรายการนี้เป็นรายการที่นะฮะที่หนึ่งเนื้อทองแดงมันปูพี่นะครับเนื้อทองแดงมันปูพี่องค์นี้นะฮะ สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่ง ต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาฮะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูฮะ รายการที่เนื้อทองแดงมันปูพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเอ้ยสามสองแปดเหรอ นะฮะสามสองแปดนะครับนี่ นี่ฮะสามสองห้า เนาะสามสองห้านี่ฮะ นี่ฮะนี่ทองแดงมันปูนะครับรายการนี้นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะ สองร้อยห้าสิบบาทจับคู่ อ่าให้จับคู่แล้วกันนะครับถ้าองค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทสามารถจับคู่ได้นะครับสามารถจับคู่ได้สี่ร้อยนะครับ ต่อมาฮะ เอ้ยไม่ใช่พี่ ไม่ใช่อ่าถ้าจะเป็นเนื้อไม่มีลงยาผมให้สี่ร้อยได้เนาะ อ่าได้ไม่ทับกันพี่นะส่วนรายการลงยาสองร้อยห้าสิบบาทนะ อ่าก็ก็จับผมขอสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะพี่เนาะพิเศษให้แล้วกันสำหรับเนื้อเพียวนะฮะรายการนี้คนเบอร์หนึ่งหกสองครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับลงยาชมพูพี่รายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ถ้าลงยาไม่มีคู่เนาะพี่เนาะช่วยๆกันนะครับนะพอเปิดแบ่งปันพี่น้องแล้วนะครับ รายการที่สี่เปิดออกมาฮะรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะลงยาแดงโบราณนะครับโอ้โห สวยๆเลยพี่กฐินหกเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์ห้าสี่สองนะครับรายการนี้นะครับมหาชนวนนะครับ นี่ มหาชนวนน้องขอที่ สามร้อยแล้วกันเนาะพี่นะเนื้อมหาชนวนนะฮะน้องขอที่สามร้อยพี่สวยมากนะครับ ถ้าเนื้อเพียวจับคู่สี่ร้อยบาทได้นะครับนะ เพราะราคาจองก็มาค่อนข้างที่โหดเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ก็เป็นเนื้อมหาชนวน นะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนแต่เป็นลงยา ส้มนะครับลุ้นลงยาส้มนะครับ นี่ฮะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะฮะสามร้อยบาทเหมือนกันนะฮะ นะฮะมหาชนวนสามร้อยบาทจับคู่ห้าร้อยบาทได้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่หกนะฮะ รายการที่หกนะครับเปิดออกมาพี่โอ้โห แน่นแน่นแน่น รายการที่หกเปิดออกมาเป็น เนื้อมหาชนวนโบราณไม่ใช่ เนื้อมหาชนวนโบราณพลายทองไหลมาฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะมหาชนวนทองไหลมาครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นี่ครับ นะครับขอที่ห้าสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ในรายการพิเศษแบบนี้นะครับ นะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะ รายการที่เจ็ดฮะ รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อ ทองฝาบาทนะครับหน้ากากทองแดง เลขคนเบอร์ห้าสี่หกนะครับรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยได้นะรายการนี้นะลองเลือกที่ชอบลองเลือกถูกใจพี่ใครชอบงานคลาสสิกก็จัดได้นะครับ รายการที่แปดเปิดออกมาฮะรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาขาวครับนี่ เลขคนเบอร์หกสองหนึ่งนะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้นะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่เก้า นะฮะรายการที่เก้าพี่นะมาเปิดพร้อมๆกันครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อ ทองแดงโบราณ ลุ้นห่วงเชื่อมเงินนะฮะ นี่ฮะ โอ้ยเชื่อมเงินนะฮะเลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ เลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะห่วงเชื่อมเงินนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบครับพี่ชาย รายการที่สิบนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมา รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณหน้ากากทองไหลมานะฮะลงยาจีวรครับ เลขคนเบอร์สี่สิบครับรายการนี้ลงยาจีวรน้องขอที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวน นะครับเนื้อมหาชนวน หน้ากากทองแดงโบราณเลขคนเบอร์ห้าห้าหกอุ้ยคลาสสิก นะครับสายงานคลาสสิกต้องมีพี่นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนะฮะต่อมาครับรายการถัดไปนะครับนะเป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะฮะลุ้นลงยาสีประจำวันเกิดนะครับเลขคนเบอร์ห้าแปดหกลงยาเหลืองฮะ นี่ฮะรายการนี้นะครับ เนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเปิดออกมาพี่โอ้โห องค์นี้สวยจริง รายการนี้นะครับเป็นเนื้อนวะหรือเปล่าพี่นวะหน้ากากสองกษัตริย์นะครับฉากโบราณเนี่ยโอ้โห องค์นี้ องค์นี้องค์แรนะครับเนื้อนวะโลหะไปเป็นพันห้านะครับเขาเปิดกันอยู่พันห้านะพี่ โอ้โห ยอมพี่องค์นี้ องค์นี้ยอมใจครับเลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งแปดนะฮะ โอ้โหองค์นี้สวยจริง นะฮะรายการนี้สวยจริงน้องขอที่แปดร้อยบาทครับ เลขโค้ดนัมเบอร์พี่หมายเลขสิบสิบแปดนะครับลงไปที่เก้า รายการที่ขอที่แปดร้อยบาทนะฮะหากพี่ๆสนใจนะชอบถูกใจพี่ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ นะฮะ สวยๆครับสวยๆนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เก้าครับโอ้โห รายการที่เก้าเป็นเนื้อเงินนะฮะ ไอองค์ไม่ใช่องค์ที่สิบองค์ที่สิบสี่เป็นเนื้อเงินนะฮะ เนื้อเงินบริสุทธิ์พลายทอง นะฮะ ลุ้นลงยาจีวรนะครับ เลขของเบอร์แปดสิบหกนะครับตอกงอชัดเจนนะฮะ นี่ฮะตอกงอชัดเจนนะพี่เลขคนเบอร์แปดสิบหก มีหนึ่งเดียวในรังนะครับนี่พายทอง เห็นไหม นี่มีน้ำทองด้วย โอ้โห ลงยาเขียวเหนียวซับฮะ นี่ฮะ หนึ่งเดียวในรังครับ สวยๆครับสีเขียว นี่ฮะ รายการนี้ขอที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับมีองค์เดียวนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขหกสี่สองครับรายการนี้ไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยฮะ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบหกกระดกซับนะ รายการที่สิบหกเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยักษ์ขาวนะฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าห้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการนี้น้ำทองมาเลยฮะ รายการนี้เนื้อทองฝาบาทหน้ากากทองแดงเลข code number หมายเลขแปดศูนย์ศูนย์ครับองค์สุดท้าย นี่ฮะ องค์สุดท้ายใช่ไหมพี่หน้าองค์สุดท้ายครับนะแปะสติกเกอร์พิเศษเลยนะครับองค์สุดท้ายครับองค์ที่แปดร้อย นี่ฮะ นี่องค์สุดท้ายครับนะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่นะครับเอาไปลุยกันพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะฮะเปิดออกมานะครับเป็นนวะพลายเงินนะครับนี่นวะพลายเงินเลขคนเบอร์หนึ่งหกศูนย์ นี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเอ้สี่ร้อยพอพี่นะครับสี่ร้อยพอพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณตะปูสังขะโอวานอนนี่ครับเลขค้นเบอร์สี่หนึ่งสองครับนี่ฮะ เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับต่อมาฮะรายการสุดท้ายท้ายสุดครับพี่ชายรายการนี้ฮะ เปิดออกมาครับ โอ้โหรายการนี้เนื้อทองแดงมันปูคุยพื้นนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับ นี่ฮะวันนี้ก็เปิดทั้งหมดนะฮะยี่สิบรายการพี่หากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนี่ฮะให้ดูครับ นี่นะพี่นะแคปได้เลยนะครับชอบองค์ไหนนะลองเลือกดูนะ นี่แคปได้เลยนะครับพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ